โออ่อนในตลาดถือว่าค่อนข้างที่หาดูยาก
ค่ะ
ครับ
ลักษณะเด่นของเขาคือยังไงอะคะพี่
โอ ต้องร้องดีแน่นอนครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ผมกำลังทำก๊อปสำนวนให้ลูกค้าดูว่า ไอ คิว เขาดีนะครับสองตัวนี้เนี่ยเขาเริ่มที่จะบ่นสำนวนได้แล้วรอแค่อายุถ้าเขาอายุแต่ประมาณสี่ห้าเดือนเนี่ยเขาจะร้องสำนวนได้ดีเลยพวกเวียดนามนี่ส่วนใหญ่ก็เป็นพ่อแม่ที่ว่าเราคัดเกรดมาแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ราคาจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย พร้อมใบเป็นเทาท็อปกับเทาอ่อน
ค่ะ
อ่าครับเป็นเทาท็อปเพศผู้ครับเทาท็อปเพศผู้อันนี้คืออายุพร้อมทำแล้วครับ
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่ตลาดสมบัติบุรี วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมนกกรงหัวจุกของพี่หนึ่งที่ร้านหนอนสยามกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ชุดนี้ครับเป็นลูกป้อนที่เพิ่งฟักเมื่อปลายเดือน
เขานอน
อ่าพฤพฤษภาที่ผ่านมาครับ
ค่ะโอ้
อ่า
ตื่นละ
ตัวนี้ก็อายุประมาณสามวันวันนี้คือวันที่สามเขาเขาฟักเมื่อวันที่สามสิบเอ็ด
โอ้ จิ๋วจิ๋วกันเลยค่ะ
ครับอันนี้คือเผือกร้อยครับตัวนี้
ค่ะ
ส่วนตัวนี้เนี่ยอ่าเป็นสายเวียดนามครับตัวนี้ฟักมาอายุสี่วันแล้วครับอันนี้คือเวียดนามครับตัวถัดไปก็เป็นเวียดนามเหมือนกันครับ
ค่ะ ตัวดำเข้มเลยนะพี่นะ
ครับอันนี้ก็สามวันเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะ โอ
อ่าสามวันสายเวียดนาม
้ ลักษณะอย่างนี้คืออะไรพี่หนึ่งจะกินเหรอ
อ่าเขาจะกินครับเขาขออาหารเราสามารถที่จะป้อนได้ทุกๆหนึ่งชั่วโมง
อ๋อ ค่ะ เขาอ้าปากกว้างมากเลยอ่ะ
อ่าเขาอ้าปากกว้างแล้วใช่ครับ
แสดงว่าป้อนง่ายด้วยนะพี่ถ้าอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ ตัวถัดไป
อันนี้ก็จะเป็นสามวันเนาะ
ใช่ครับใช่ครับตัวถัดไปก็เป็นเวียดนามเหมือนกันครับตัวตัวนี้เนี่ยก็เข้าวันที่สี่วันที่ห้าแล้ว
ค่ะ โอ้
ครับก็เริ่มที่จะใกล้ยืนคอนได้แล้วครับ
ค่ะ <laughs>
ส่วนตัวสุด
พอไม่ขยับก็นิ่ง
ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นห้าสิบแก้มใหญ่
ค่ะ
ห้าสิบแก้มใหญ่ใช่ครับ
<laughs>
ตัวนี้ก็ประมาณ เจ็ดแปด วันแล้วครับ
เจ็ดแปดวันเริ่มลืมตาเหรอคะพี่
เริ่มลืมตาประมาณวันที่ห้าก็เริ่มลืมตาได้แล้ว
อ๋อ ห้าวัน
ใช่
ค่ะเริ่มลืมตา
ครับ ใช่ตัวนี้นี่ก็ใกล้จะยืนคอนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
กี่วันยืนคอนได้คะ
จริงๆไซส์นี้เนี่ยอ่าผมว่าสักอีกประมาณสักสองสามวันเนี่ยเขาก็ยืนได้แล้วประมาณ เจ็ดแปด วันยืนคอนได้ครับนกโดยทั่วไปจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อ ค่ะ
ครับ
วันนี้เราเจอ
ครับนี่นี่เรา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 จะเห็นตัวที่เพิ่งยืนคอนอยู่ในกรงนี้เนี่ยครับ
เยอะเลยอ่ะ อ่า
อ่าเนี่ยครับที่เพิ่งยืนคอน
อ๋อ อันนี้เพิ่ง
ใช่เพิ่งยืนคอนเพิ่งใส่เข้าไปยืนคอนใช่ถูกต้องครับเพิ่งยืนคอน
เพิ่งเริ่มยืนคอนกัน ค่ะ โอ้ พี่เอามากับนกที่เขาโตได้หน่อยเลยเหรอคะเนี่ยอยู่ด้วยกันได้เลย
ใช่ใช่ใช่ ได้ครับได้ไม่มีปัญหาครับ
ค่ะ
เราต้องสังเกตดูว่าถ้ามีตัวที่จิกจิกน้องเนี่ยเราต้องแยกอ้อกไป
โอ ค่ะริมทางขวาเนาะ
ครับ
เริ่มเริ่มยืนคอนใช่ไหมเนี่ยเพิ่งเอาเข้ามา
ใช่ อ่าใช่ครับ ใช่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 
ค่ะ
ผมเพิ่งเอาเนี่ยเข้าไปใส่เอาทั้งถ้วยเนี่ยครับเข้าไปใส่แล้วเขาจะกระโดดออกมาจากรังเองครับอายุก็ประมาณเนี้ยครับประมาณเจ็ดวันแปดวันเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นสายเลือดเวียดนามเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อ่า อันนี้มีสายเลือดเวียดนามอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ครับ
หรือว่ามี
อ่าสายเลือดเวียดนามแล้วก็เป็นสายเลือดแบบทั่วๆไป
ค่ะ
อ่าไอ้พวกเวียดนามนี่ส่วนใหญ่ก็เป็นพ่อแม่ที่ว่าเราคัดเกรดมาแล้ว
ค่ะ
ราคาจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย พร้อมใบแต่ถ้าเป็นพวกสายเลือดปกติเนี่ยที่เราไม่ยังยังไม่ค่อยมั่นใจสายเลือดเนี่ยคือ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย บาทพร้อมใบ
ค่ะ
อ่าครับ
อายุเท่าไหร่กันแล้วคะพี่ถ้าโตๆข้างในสุดอ่ะ
ตัวโตนี้ประมาณสองสองสัปดาห์
อ๋อ
ครับสองถึงสามสัปดาห์
สองสัปถึงสามสัปดาห์เขาก็ตัวโตแล้วเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ ใช่ถ้าไซส์นี้สามสัปดาห์แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวด้านบนเนี่ยจะเห็นว่าอายุสองสัปดาห์อยู่ด้านบน
ค่ะ
ครับ ครับสำหรับเผือกตัวนี้ก็อายุประมาณสองสัปดาห์แล้วครับ
สองสัปดาห์
จริงๆสองสัปดาห์เนี่ยขนเขาจะเต็มแล้วแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะสังเกตว่าขนเขาหายไปเพราะว่าผมเอาไปใส่รวมกับนกโตกว่าแล้วโดนโดนตัวโตก็จิกจิกขนนิดนึงใช่ผมก็เลยแยกออกมา
ค่ะ ค่ะ โอ้โดนพี่แกล้ง ค่ะ
ครับ ครับอันนี้เราเช็คเพศเรียบร้อยแล้วตัวนี้คือเพศผู้
เพศผู้
ใช่ครับสำหรับเพศผู้นกเผือกเนี่ยทางร้านขายอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทพร้อมใบกำกับการจำหน่ายถ้าอยู่ในเขตของนนทบุรีเนี่ยเขตสองเนี่ย
ค่ะ
ทางฟาร์มนำไปขึ้นครอบครองให้ด้วย
ค่ะ
ครับ
อ๋อก็คือ
ขึ้นครอบครองลูกค้าสามารถที่จะรอใบกำกับการจำหน่ายแล้วก็ใบครอบครองได้เลยเดี๋ยวทางร้านจะออกให้เรียบร้อยครับนี่
อ๋อ ค่ะพี่หนึ่งก็ไปดำเนินการให้ได้เหมือนกัน
ดำเนินการให้ได้เลยครับครับ
เดี๋ยวนี้ดำเนินการวันเดียวใช่ไหมพี่หรือต้องรอ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
วันเดียวได้เลย
อ่าเดี๋ยวเร็วครับเร็ว
ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าเขาเป็นเพศเมียนี่ราคาประมาณเท่าไหร่
เจ็ดพันพร้อมใบ
ค่ะถ้าเป็นเพศเมียก็เจ็ดพันพร้อมใบ
ครับ ครับ
พี่หนึ่งจะเริ่มจำหน่ายได้ต่อเมื่อเขาอายุเท่าไหร่อะคะ
ไล ก็จริงๆถ้าลูกค้าเขาอยากจะได้ไปเลยเนี่ยถ้านกมีการส่งเรื่องขอค้าไปที่ทางกรมอนุรักษ์สัตว์ป่าเราก็สามารถที่จะให้ลูกค้าได้เลยเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยผมก็จะเล่าอยู่พอดีเลยว่าตอนนี้เนี่ยก็คือจะง่ายขึ้นโดยที่ลูกค้าไม่ต้องรอแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
พอทางฟาร์มยื่นขอค้าไปปุ๊บเนี่ยอีกสองสามวันเราสามารถที่จะขายลูกนก ได้เลยครับ
อืม
อ่าครับ
แต่แต่อย่างถ้าไซส์ประมาณเท่าไหร่พี่หนึ่งถึงจะเริ่มที่จะส่งไปให้ต่างจังหวัดได้อะคะไอ้นั้น
อ๋อต้องอายุประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆ
หนึ่งเดือนใช่ไหม
ใช่ครับหนึ่งเดือนกว่าๆ อ่าครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นเจ็ดสิบห้าเขม่าผาเผือกอ่าครับอันนี้อายุประมาณสองสัปดาห์แล้ว
ค่ะ สองสัปดาห์
ครับข้อนี้สามารถจ่ายจ่ายมาร์กหัวได้
ค่ะ
อ่าจะเห็นว่ามีอยู่ตัวนึงก็ออกด่างที่หัวนะครับ
ค่ะ
คอกแรกนี่ออกสวยนะครับตัด เกือบเกือบจะหัวเอ็นซี
ค่ะ
ข้อนี้ถือว่าลูกนกน่าน่าสนใจอีกสายหนึ่งนกกล้าลองกล้าเล่น
ค่ะ
ครับ
อันนี้ยังไม่ได้เช็คเพศใช่ไหมคะพี่
อ่าส่งไปแล้วครับ
อ๋อส่งไปแล้วแต่ผลยังไม่ออกมา
ส่งไปแล้ว ผลเพศยังไม่ออกคอกนี้เราได้มาสามตัวครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าครับ
แล้วถ้าผลออกมาเป็นเพศผู้เพศเมีย
อ่าถ้าถ้าไม่ติดด่างเลยเนี่ยเพศผู้จะอยู่ที่ เจ็ดพัน พร้อมใบเพศเมียอยู่ที่
ค่ะ
ห้าพัน พร้อมใบแต่ถ้าติดด่างเหมือนตัวด้านล่างเนี่ยครับ
ค่ะ
เพศผู้ก็จะอยู่ที่ เก้าพัน พร้อมใบเพศเมียอยู่ที่
ค่ะ
เจ็ดพัน พร้อมใบอันนี้ถือว่าเป็นเป็น second generation แล้วครับ
ค่ะ
ผ่าเผือกมาสองชั้นแล้ว
อ่าตัวนี้ก็ถือว่าติดด่างแล้วใช่ไหมพี่
อ่าใช่ครับติดด่างแล้ว
ค่ะแล้วอย่างนี้พี่ก็ขายราคาติดด่างเลย
ใช่ถูกต้องครับขายติดด่างเลย
ค่ะ
ครับเพราะอันนี้เราถือว่าเป็นเป็นรุ่นสองแล้วเราผ่าเผือกมาสองรอบแล้ว
ค่ะ
ครับ
พ่อเขาเป็นอะไรแม่เขาเป็นอะไรนะคะ
พ่อก็เป็นห้าสิบเขม่าผาเผือก
อ่า
อ่าแม่ก็เป็นเผือกหัวอินทรี
ค่ะ
ครับ อันนี้ได้มาสองสองคอกแล้วครับ
ค่ะ
ครับคอกแรกขายไปแล้ว ครับคอกคอกนี้ส่งเช็คเพศไปแล้ว
<laughs> ค่ะ
ครับ
ช่วงนี้เจอลูกนกเยอะมากเลยนะคะ
ครับครับช่วงนี้
ค่ะ
อ่า
กำลังออกกันเยอะ
กำลังออกกำลังออกแต่ว่า
ค่ะ
ครึ่งครึ่งหนึ่งก็เริ่มที่จะถ่ายขนละ
ค่ะอ๋อ
อ่าครับ
พอถ่ายขนนี่คือเขาจะต้องหยุดแล้วใช่ไหมพี่
ตอน
หยุดการจ่ายแล้วใช่ไหม
ใช่ครับจะจะหยุดไปอีกสองสามเดือน
ค่ะ
ครับ โดยปกติจะเป็นอย่างนั้น ครับแต่เราก็สามารถที่จะ เอาตัวเมียที่สมบูรณ์เข้าไปใส่แทนได้นะครับ
อ๋อเอาสลับตัวเมียเข้าไป
เพื่อจะให้ได้ตลอดทั้งปีอ่ะอันนี้เราก็ทำได้ครับ
ค่ะ
ชุดนี้ครับเป็น
ค่ะ
เป็นเทาท็อปกับเทาอ่อน
ค่ะ
อ่าครับ อายุประมาณ อ่าสัปดาห์กว่าๆกับอีกอีกชุดหนึ่งก็คือสองสัปดาห์แล้ว ครับ
อันนี้กี่คอกคะพี่
อันนี้ สองข้อครับ
สองคอก
สองข้อได้ข้อก็สองตัว
ค่ะ
ครับได้เทาท็อปมาสองแล้วก็ได้เทาอ่อนมาสอง
ค่ะ
ครับ อันนี้รอรอเช็คเพศ
<laughs> ค่ะเราส่งเช็คเพศอยู่นะ
ครับ ครับเราส่งเช็คเพศอยู่
ค่ะ
ครับ
แล้วยังไงคะถ้าเป็นเพศผู้เพศเมีย
ครับ สำหรับราคาเทาท็อปเนี่ยเราราคาเท่ากับเผือกคือ หนึ่งหมื่น บาทพร้อมใบสำหรับเพศผู้เพศเมียจะอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดพัน บาทพร้อมใบส่วนเทาอ่อนเพศผู้จะอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทพร้อมใบเพศเมียจะอยู่ที่ ห้าพัน บาทพร้อมใบครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวก็ต้องรอส่งเช็คเพศกันอีกที
ใช่ครับใช่ครับคิดว่าสัปดาห์นี้เราจะส่งเช็คเพศแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ สำหรับชุดนี้ครับเป็นเทาอ่อนสองตัวและเทาท็อปหนึ่งตัวอันนี้เราเช็คเพศแล้วครับเป็นเพศเมียทั้งหมด
ค่ะ อ่า อ๋อ อันนี้ได้เพศเมียทั้งหมดเลย
อ่าครับ ครับตอนนี้อายุประมาณสามสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนแล้ว
ค่ะ
ครับเรื่องเรื่องอายุเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราจะมีระบุเอาไว้อยู่ที่ใบใบใบเช็คเพศอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่าครับในในบางส่วนเราจะระบุเอาไว้อย่างนี้
อันนี้กี่คอกคะพี่หนึ่ง
ครับ ไอ้นี้สองข้อเหมือนกันครับ
สองคอกเหรอแล้วแล้วยังไงคะ
ครับ
เขาได้กันมาคอกละกี่ตัวคะนี้
อ่า ไอ ไอเทาอ่อนได้มาสองตัวเทาท็อปได้มาตัวเดียว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็อายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่มให้กินกล้วยได้แล้วคะเนี่ยพี่
กินได้แล้วครับจริงๆนกเนี่ยจะเริ่ม
ประมาณตั้งแต่เท่าไหร่
เข้าสัปดาห์ที่สองเขาก็จะเริ่มจิกได้แล้ว
อ๋อ
ถ้ามี นก ตัวพี่ที่ที่จิกได้เนี่ย
อ่า
อยู่ใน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 กรงด้วยจะจะทำให้ตัวน้องเนี่ยจิกตามไปด้วยครับ
ตาม
อ่าครับ
ดูพฤติกรรมจากพี่พอพี่กินเริ่มจิกก็จะตาม
ดูพฤติกรรมใช่ใช่ใช่ ใช่เขาจะตามตัวพี่ครับ
ค่ะ
อ่าสำหรับอ่าตัวนี้ครับเป็นเป็นเป็นสามสายเลือดนะครับ
ค่ะ
จริงๆอ่า อ่าสายนี้เนี่ยจ่ายมาร์กหัวค่อนข้างที่จะเยอะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็แก้มแก้มก็ใหญ่ด้วย
ค่ะ
ครับอันนี้เป็น triple ห้าสิบอินโด
ค่ะ
ครับคอกนี้ได้มาสามตัวแต่ว่าร่วงไปหนึ่งก็เลยได้เผือกตัวแล้วก็มาร์กแล้วก็ด่างหัวหนึ่งตัว
อ๋อ ค่ะ
ครับ
อ่า อันนี้ใช่ไหมคะคู่เขา
อ่า ใช่ครับอันนี้คือคู่เขาครับอันนี้
ค่ะ อ่าเป็นพี่น้องกันนะ
เป็นพี่น้องกันเช็คเพศมาแล้วเป็นผู้ตัวเมียตัวตัวด่างหัวเป็นตัวผู้ครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวเผือกเป็นตัวเมีย
ค่ะ
ครับ
เขาไอ
เสียดายอีอีตัวที่ตายเนี่ย ตัดตัดสวย
อ๋อ
อ่าตัดสวยหัวหัวขาวๆค่อนข้างจะเยอะแต่แต่ก็ตาย
ค่ะ ค่ะ
ครับเป็นหวัดหน้าบวม ครับ
โรคนี้เกี่ยวกับหน้าฝนด้วยไหมพี่หรือว่า
ใช่ครับช่วงอากาศเปลี่ยน
อากาศเปลี่ยนเป็นหวัด
เป็นหวัดใช่เขาเรียกใช่เป็นหวัดก็เรียกหวัดหน้าบวม
ค่ะ
ครับหวัดหน้าบวมนี้คือถ้าลูกนกติดขึ้นมาเนี่ยคือร่วงภายในวันแน่นอนครับค่อนข้างที่จะรักษายากแล้วก็ติดต่อด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ช่วงที่น่าห่วงที่สุดของเขาอะค่ะ คือช่วงอายุถึงประมาณเท่าไหร่อะคะพี่
เครื่องยืนคอนเนี่ยครับอายุประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์
อ๋อ แต่ถ้า
ส่วนใหญ่ถ้าจะร่วงก็จะร่วงไซส์ประมาณนี้แหละครับ
อ๋อ แต่ถ้ายืนคอนได้แล้วหรืออะไรก็จะ
ยืนคอนได้จิกกล้วยได้ส่วนใหญ่จะค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วเขาจะมีภูมิต้านทานแล้ว
อ่าเริ่มจะปลอดภัยดีแล้ว
ใช่
ค่ะ
ช่วงสัปดาห์หนึ่งเนี่ยครับน่ากลัวมาก
น่ากลัวช่วงหนึ่งสัปดาห์
ใช่ช่วงหนึ่งสัปดาห์
ค่ะ
แต่ถ้าจิกกล้วยได้แล้วแล้วก็แยกกรงแล้วไอ้พวกนี้ปลอดภัยแล้ว
อ๋อ
ครับจะร่วงยากแล้ว
ค่ะ
ครับสำหรับตัวนี้ครับ เป็นนกนกสีเทา
ค่ะ
ครับสีเทานี้ราคาก็จะถูกมาหน่อยตัวผู้อยู่ที่
ค่ะ
ห้าพัน บาทพร้อมใบตัวเมีย สามพัน บาทพร้อมใบ
ค่ะ
ครับ
แล้วเพศตัวนี้เป็น
เพศเพศผู้ครับ
เพศผู้
ครับลูกค้าจองแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เหมือนเขานิ่งอ่ะ
ครับอีกสำหรับสายนี้ครับอีกสองสามวันก็น่าจะฟักไข่ก็อยู่ในตู้เนี่ยครับ
<laughs> ค่ะ อ๋อ
ไข่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะพาไปดูไข่ก็ได้ครับเพราะตอนนี้เราฟักอยู่ที่นี่เลย
ค่ะ อ๋อ รอฟักนะคะตอนนี้
ใช่ครับ
ค่ะ
สำหรับตัวนี้ครับจะเป็นด่างหัวเพศเมีย
ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นจุกร้อยราคาก็จะถูกมาหน่อย
ค่ะ
ถ้าเป็นด่างอย่างนี้ตัวเมียก็จะอยู่ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน แล้วแต่ความสวยอะครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้เช็คเพศมาหมดแล้ว
ค่ะ
ครับ
นิ่งเหมือนกันแล้วนะเนี่ย <laughs> ค่ะ
ครับ อันนี้คือพวกด่างหัวเดี๋ยวนี้ตลาดค่อนข้างที่จะ ต้องการพวกด่างหัวพวกม้าหัวหัวอินทรีตลาดค่อนข้างต้องการ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันนี้ของพี่หนึ่งเองก็สามารถที่จะส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ครับ ครับตัวนี้เป็นเทาท็อปนะครับ
ค่ะ
เทาท็อปเพศผู้
เพศผู้ด้วย
ใช่เพศผู้ ราคาเท่าเผือก
ค่ะ
อ่าครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทพร้อมใบ อ่าครับสำหรับเทาท็อปที่ฟาร์มเนี่ยร้องดีทุกตัวนะครับแล้วก็ไซส์ใหญ่
เขา ค่ะ
อันนี้ คือลูกค้ามาเห็นนี่ชอบทุกคนครับเทาท็อปแต่ว่าช่วงเป็นลูกนกอาจจะยังมองไม่ไม่เห็นแต่เนี่ยถ้าเราเลยมีนกที่ว่าอายุประมาณแตะแตะสองเดือนให้ดูเริ่มบ่นสำนวน
ค่ะ ค่ะ
อ่าครับนี่คือเทาท็อป
เทาท็อปกับเผือกตอนนี้ถ้าเพศผู้กับเพศเมียราคาเท่ากันเลยเหรอคะพี่
ครับ ใช่ ทางผมขายเท่ากัน
ค่ะ
ครับ
แล้วโดยปกติเนี่ยอันไหนจะสูงกว่ากันพี่ ถ้าทั่วๆไปเทาท็อปสูงกว่า
เทาท็อปสูงกว่าครับ จริงๆเทาท็อปควรจะราคาสูงกว่า
อ่า
อ่าครับแต่ว่าด้วย
ค่ะ
กระแส
ค่ะ
อ่ากระแสบางกลุ่มบอกว่าเทาท็อปเนี่ยร้องร้องไม่ค่อยดี อ่าอ่า อ่าเออเออเยอะ
อ๋อค่ะ
ครับแต่นี่คือผมเอาไม่ดูว่านกถ้าว่าบีบสายมาดีเนี่ยสายเลือดดีเขาไม่เอ๋อครับเขาสามารถที่จะร้องเล่นได้
ค่ะ
ไม่ต่างจาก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 เผือกแน่นอน
จากเผือกใช่ไหมคะ
ดีไม่ดีอาจจะร้องดีกว่าเผือกด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า
ค่ะ
สายเลือดเขาใกล้ชิดนกดำมากกว่า
ค่ะ
อ่าครับนี่คือเทาท็อป ครับ
แต่ทางพี่หนึ่งก็ขายราคาเดียวกับเผือกเลย
ขายราคาเดียวกันใช่ครับ
ค่ะ
ตัวนี้คือโออ่อนหรือบางท่านเรียกว่าโอท็อป
ค่ะ
สำหรับโออ่อนหรือโอท็อปเนี่ยตอนนี้ราคาถือว่าดี ราคาไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ครับ
ค่ะ
ผมขายอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น พร้อมใบ อ่าครับซึ่ง ไอ คิว ดีเหมือนกันครับสำหรับโออ่อนสายนี้
ค่ะ
อ่าครับเรามีทั้งผู้ทั้งเมียเลยครับโออ่อน
ค่ะ
ครับ เนี่ยครับกับโออ่อน
แล้วถ้าเพศผู้กับเพศเมียราคาเขาเป็นไงบ้างคะพี่
อ่าเพศผู้จะอยู่ที่ สองหมื่น พร้อมใบเพศเมียเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งหมื่น พร้อมใบ
ค่ะ
ครับ โออ่อนในตลาดถือว่าค่อนข้างที่หาดูยาก
ค่ะ
ครับ
ลักษณะเด่นของเขาคือยังไงอะคะพี่นี่
โอ ก็คือเวลาเขาถูกแสงอะครับเขาจะดูคล้ายๆเผือก
ค่ะ
อ่าพอเขาสมบูรณ์เพศเนี่ยปากกับแข้งเขาจะสีดำเขาจะคล้ายๆกับนกชีปะขาว
ค่ะ อ๋อ
อ่าครับนี่คือโออ่อน
ค่ะ
ครับบางบางท่านเรียกโอท็อป เดี๋ยวจะไปเจอโออ่อนอีกเกรดหนึ่งจะไม่ใช่เกรดนี้ก็ราคาก็จะถูกลง
อ่า อ๋อ ค่ะ
จะสีจะไม่ใช่แบบนี้ครับ ครับ
ลักษณะการร้องของเขาเป็นไงบ้างคะพี่
ก็ร้องดีเหมือนกันครับ
ค่ะ
อ่าเนื่องเนื่องจากว่าพวกสายเทาสายโอเนี่ยเขามีเลือดที่ใกล้ชิดนกดำการร้องการเล่นเนี่ยเขาจะดีกว่าเผือก
ค่ะ ค่ะ
อ่าครับแต่ที่กระแสบอกว่าเอ้ยร้องไม่ดีอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นการบีดสายที่ที่ที่ทับสายเลือดกัน
ค่ะ
แต่ถ้าบีดมาแล้วไม่ทับสายเลือดยังไงต้องร้องดีแน่นอนครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ผมกำลัง ทำครบสำนวนให้ลูกค้าดูว่า ไอ คิว เขาดี นะครับสองตัวนี้เนี่ยเขาเริ่มที่จะบ่นสำนวนได้แล้วรอแค่อายุถ้าเขาอายุแต่ประมาณสี่ห้าเดือนเนี่ยเขาจะร้องสำนวนได้ดีเลย
ค่ะ อ๋อ อ่า
ครับ
อีกนานไหมพี่กว่าเขาจะร้องได้ดี
ไม่นานครับตอนนี้ผมคิดว่าน่าประมาณสักเดือนสองเดือนสองตัวนี้เดือนสองเดือนเขาก็จะเปิดสำนวนได้เต็มเสียงแล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะแต่พี่หนึ่งยังไม่ปล่อยใช่ไหม
ครับ ผมว่าราคานี้ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้อาจจะยากนิดนึง
อ๋อ
นะครับก็ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะได้ทำนกให้ลูกค้าได้เห็นด้วยว่าโออ่อนที่ฟาร์มเนี่ยลองเล่นแน่นอน
ได้ ค่ะ อ่า ค่ะ
ครับ สำหรับ อาที่ร้านนะครับเราจะมีการนำไข่มาฟักที่หน้าร้านด้วยนะครับอันนี้ผมส่งให้ดูว่า
ค่ะ
เนี่ยฟองนี้ครับเป็นเทาครับอีกประมาณสักวันสองวันก็ฟักแล้ว
เอามีเชื้อเหรอคะ
อ่ามีเชื้อครับ
อ๋อ
อ่าครับอันนี้ผมเอามาจากตู้ตู้กับไข่นะครับเพื่อจะมาวางให้เขาได้ได้ฟักได้ง่ายขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เนี่ยอีกวันสองวันเราจะได้เห็นนะครับฟองนี้ฟักแน่นอน
ช่วงนี้พี่หนึ่งไม่ได้ให้เขาฟักเลยใช่ไหมอ่ะเอาออกมาฟักตู้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่เลยครับออกมาฟักตู้ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวเราจะมาดูตู้ที่เราใช้ในการฟักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อันนี้คืออ่าครับอันนี้เราเปิดเปิดให้ดูเราจะดูง่ายว่า
ค่ะ
เหมือนฟองนี้ครับนี่เขาใกล้จะฟักแล้วเดี๋ยวฟองนี้เราจะย้ายไปตู้อีกตู้ได้แล้ว
อ่า ค่ะ
คือเขาจะสีเขาจะเป็นสีดำแล้วคือจะจะเป็นตัวเต็มตัวใช่ครับใช่
เหมือนเหมือนไม่แดงใช่ไหมอ๋อ จะเต็มตัวก็คือจะมีสีดำ
ก็ก็คือแรกแรกแรกเริ่มเนี่ยคือสีแดงแล้วมีเส้นใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ใช่แรกเริ่มจะเป็นสีแดงมีเส้น
ครับผม
อืม
ใช่ครับเนี่ย
อืม
อ่าสีแดงมีมีเส้นใช่แต่ถ้าเราส่งกับไฟที่เป็นตัวตัวตัวส่องเชื้อเลยจะดูง่ายกว่าอ่าครับอันนี้จะเป็น
ค่ะ ค่ะ
แอล อี ดี ที่เขาติดมากับตู้แต่ถือว่าดูได้ระดับหนึ่งครับ
เราอยู่ในตู้ฟักอย่างนี้กี่วันเนี่ยพี่หนึ่ง
เรา อ่าอยู่ประมาณ แปดถึงเก้า วัน
แปดถึงเก้าวัน
ใช่ครับพอเขาเริ่มที่จะใกล้ๆฟักเหมือนเหมือนฟองนี้ครับ
สีออกจะดำ
ใช่ใช่เราเราสามารถที่จะเอาออกจากตู้จับไข่ได้แล้ว
ๆอ่าเอาออกจากตู้นี้
อ่าออกจากตู้นี้ไปไปไปวางไว้ด้านนอก
แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะอีกนานไหมพี่กว่าเขาจะ
ก็ อีกประมาณสองสามวันเขาก็จะแตกแล้ว
แตกออกมา ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับสองสามวันจะแตก
วันนี้ไม่เห็นเลยอ่ะ อยากเห็นเขาแตกตอนเลย
ใช่
<laughs> ไม่มีให้โชว์เลยวันนี้
เสียดายมาก่อนในวันสองวันเองฮะ
<laughs> อ๋อ มีมีแกะแตกไปบ้างแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ สามสิบสามเอ็ดเนี่ยแตกอยู่ตลอดเลยครับ
ค่ะ ช่วงนี้เป็นไงบ้างคะ นกไข่กันเยอะไหมพี่
ก็เริ่มที่จะเบาบางลงแล้วครับเบาบางแล้วใช่ครับ
เริ่มที่จะเบาบางแล้วเนาะ ค่ะ
ครึ่งหนึ่งของฟาร์มก็เริ่มที่จะถ่ายขนแต่ว่าผมก็พยายามที่จะถ่ายขนผมก็เอาพ่อแม่พันธุ์ตัวอื่นเข้าไปใส่แทนเพื่อจะให้มีลูกนกตลอดทั้งปีมาสู่ตลาดครับ
ค่ะ การถ่ายขน
เนี่ยครับ ครับ
อ่า เพศผู้กับเพศเมียเขาจะถ่ายพร้อมๆกันไหมพี่
อ่าโดยปกติเขาจะถ่ายพร้อมกันเราอาจจะพร้อมกันทั้งชุดเลยด้วยกรงที่ติดติดกันเขาจะถ่ายพร้อมกันหมด
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ้าวแล้วอย่างนี้ถ้าเพศเมียถ่ายแล้วพี่เอาออกไปแล้วเพศผู้เหรอคะเขาก็ต้องถ่ายเหมือนกันยังเอาตัวเมียเข้ามาให้ได้เหรอคะ
ครับ อ่า ใช่ถ่ายถ่ายเหมือนกัน จริงๆอ่ะก็คือถ้าว่าเพศเมียยังสามารถที่จะขายได้เพศผู้ถ่ายขนเขาก็ทับตัวเมียได้
ค่ะ
ครับหรือไม่เราก็เปลี่ยนทั้งชุดเลย
อ๋อ
อ่าครับเปลี่ยนทั้งชุดเลยก็ถือว่าเป็นการพักนกไปในตัวด้วย
ค่ะ
ครับประมาณนั้นเลยครับสำหรับชุดนี้ครับเป็นเทาท็อปเพศเมียครับอายุนี้ใกล้จะได้เข้าไปกรงผสมแล้วครับแต่ว่าเขายังไม่ค่อยสวยสมบูรณ์มากเพราะว่าเราเลี้ยงรวมอ่าเดี๋ยวเราเราจะแยกกรงแล้วก็บำรุงอีกสักหน่อยเราก็สามารถที่จะเข้าไปเพาะพันธุ์ได้แล้ว
ค่ะ อ๋อ อายุเท่าไหร่คะพี่หนึ่งถึงจะเริ่มเพาะพันธุ์ที่ดีที่สุด
อ่าเจ็ดแปดเดือน
เจ็ดแปดเดือนก็เริ่มเพาะพันธุ์ได้แล้ว
ครับ ใช่ ใช่ไอ้นกชุดนี้ประมาณสี่เดือนห้าเดือน
ค่ะ ค่ะ
ครับเดี๋ยวผมก็จะแยกแล้วครับชุดนี้เดี๋ยวจะแยกออกมาแล้ว
อ๋อ งั้นอันนี้พี่หนึ่งไม่จำหน่ายใช่ไหมรอรอจะเข้าคู่ให้เขา
อ๋อไม่จำหน่ายเหมือนกันครับ
อ๋อ
<laughs> ถ้าลูกค้ามาซื้อก่อนผมก็จำหน่ายหมดนะครับครับแต่ถ้าลูกค้ายังไม่มาซื้อผมก็คือก็ตามตามช่วงอายุของนกไปเราก็จะบำรุงไปตามนั้น
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับสำหรับชุดนี้ครับเป็นเพศเมียอ่าสีดำนี่คือพวกเวียดนามเพศเมียอ่าครับ
ค่ะ
อายุก็ประมาณเดือนนึงครับเพิ่งส่งเช็คเพศไปได้สักสัปดาห์ได้แล้ว
อ๋อ ส่งเช็คเพศแต่ผลยังไม่ออกมา
นะครับ ผลออกมาแล้วเป็นเมียหมดครับ
อ๋ออ๋อเมียหมดเลย
ครับก็เลยส่งลูกค้าไม่ได้
ค่ะ
ครับล่าสุดไอ้ตัวเล็กๆที่เพิ่งยืนคอนนี่ก็ออกมาแล้วเป็นเมียเหมือนกัน
ค่ะ
ก็เลยยังยังยังตัดคิวลูกค้ายังไม่ได้ก็เลยต้องต้อง
ก็เลยยังไม่มีส่ง
ยังไม่มีส่ง
ค่ะ แล้วคิวจองเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้เหลืออยู่สี่คิว
อ๋อ เหลืออยู่สี่คิว
เหลือสี่คิวยังตัดไม่ได้เลยเพราะว่าเช็คออกมาสองข้อที่ผ่านมาได้ได้เมียหมดตัดได้คิวเดียวครับได้ผู้มาตัวเดียวเอง
<laughs> อ๋อ อ๋อส่วนมากเปอร์เซ็นต์การได้เป็นเพศเมียจะเยอะกว่านะ
ครับ แล้วแต่แล้วแต่สายด้วยมันเลยว่าไอไออีอีอีข้อนี้มันจ่ายเมียเยอะ
<laughs> ค่ะ
มันก็เลยตัดตัดช้า
<laughs> ค่ะ อันนี้ท่านใดที่สนใจยังจองกันได้อีกไหมเนี่ยคะพี่หนึ่ง
ครับ อ่าตอนตอนนี้คือจองหน้าร้านเลยคือต้องได้ลูกนกมาก่อน
ค่ะ
อ่าต้องได้ลูกนกมาก่อน
อันนี้เหลือคิวจองอีกสี่คิวยังไม่มีส่งให้
ใช่เดี๋ยวใช่ใช่ยังไม่มีส่งให้ตอนนี้
ค่ะ
แต่ผมเข้าใจว่าเนี่ยชุดใหม่เนี่ยที่อยู่ในตู้ตะกี้เนี่ยน่าน่าจะตัดยอดได้ถ้าผลเพศออกมาเป็นเพศผู้
อ่า ค่ะ
ครับ แล้วต่อแล้วต่อไปคือจะให้ลูกค้าเนี่ยมาจองที่หน้าร้านคือเห็นนกแล้วค่อยจอง
ค่ะ
เพราะว่าไม่งั้นมันรอผมเองก็เกรงใจบางบางท่านรอนานใช่
<chuckles> รอนาน ค่ะ
ครับ ตัวนี้ก็เป็นเทาท็อปเพศผู้ครับเทาท็อปเพศผู้ อันนี้คืออายุพร้อมทำแล้วครับ
ค่ะ
อืมยังขาดผู้ก็เลยยังหาใส่ไม่ได้ ครับ
<laughs> ค่ะ อันนี้ไม่ปล่อยเหรอ
ผม ปล่อยครับถ้าลูกค้าซื้อเราก็ปล่อย
อ๋อ
ครับพร้อมพร้อมทำตัวนี้อยู่ที่หมื่นสอง
ค่ะ ถ้าพร้อมทำนะจะหมื่นสอง
อ่าพร้อมพร้อมทำสำหรับตัวนี้ใช่แต่ถ้าเปิดสำนวนดีก็อาจจะไปถึงหมื่นห้า
ค่ะ
ครับอยู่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 ที่การวางสำนวนของนกด้วย
ค่ะ
ครับ
พี่หนึ่งคะร้านเปิดทุกวันไหมคะตอนนี้
เปิดทุกวันครับเปิดทุกวัน
ค่ะเปิดทุกวันนะ อยู่ที่ตลาดสมบัติบุรีก็จะอยู่โซนขาออก
ครับ โซนขาออกตรงข้ามเซเว่นอีเลฟเว่น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เปิดประมาณกี่โมงนะคะพี่หนึ่ง
อ่าถ้ามาเจอแน่ๆเนี่ยคือหลังเที่ยง
<chuckles> หลังเที่ยงนะคะเพราะตอนเช้า
ค่ะถ้าช่วงเช้าถ้ามาช่วงแปดโมงถึงสิบโมงเนี่ยผมผมอาจจะอยู่มาพอผมป้อนมาป้อนนกที่หน้าร้านอ่าครับแล้วก็จะกลับไปที่ฟาร์ม
ค่ะ อ่า ค่ะ ต้องไปดูแลนกที่ฟาร์มด้วย
ครับ ใช่มาดูดูแลนกที่ฟาร์มด้วย
ค่ะ
แต่หลังเที่ยงนี่เจอแน่นอนครับจนถึงทุ่มครึ่งทุกวันไม่หยุดทุ่มครึ่ง
ค่ะเปิดทุกวัน ทุ่มครึ่ง ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดไม่สะดวกมานี่เราสามารถที่จะติดต่อทาง
ทางไลน์หรือทางเฟซก็ได้
ทางไลน์ ค่ะ ส่งรูปไปให้ดู
ใช่ครับซึ่งลูกค้าบางกลุ่มก็ก็ซื้อขายกันผ่านทางไลน์ผ่านทางเฟซอยู่ครับเราก็จะมีการถ่ายคลิปถ่ายรูปส่งไปให้บอกราคาอะไรให้เรามีการจัดส่งทั่วประเทศอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะของพี่หนึ่งเองก็สามารถที่จะจัดส่งได้ทั่วประเทศ
ครับ ใช่ครับมีรถเข้ามารับอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ของของของพี่หนึ่งต้องโอนจองอะไรไหมครับ
ส่วนใหญ่ก็ลูกค้าก็
ต้องโอนจองบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ถ้าเป็นด้วยนกดำทั่วไปก็ห้าร้อยถ้าเป็นแฟนซีก็พันสองพันจริงๆแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นนะครับถ้าลูกค้าเอาจริงเราก็ได้หมด
ค่ะ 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 อันนี้ก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ อ่าคุยคุยคุยได้หมดครับตรงนั้นอืม
ค่ะ มีอ่า เฟซบุ๊ก ไว้ให้ลูกค้าติดตามไหมคะพี่หรือเพจค่ะ
มีครับเฟซบุ๊กคือบ้านนกสนามบินน้ำคนรักนก
ค่ะพี่หนึ่งก็จะคอยอัปเดตนกตรงนั้น
ครับ ใช่ผมจะคอยอัปเดตให้ครับ
ค่ะ แล้วเบอร์ที่สามารถติดต่อได้
ครับศูนย์แปดหก สามห้าหก สี่เก้าศูนย์ห้าครับ
ค่ะเบอร์นี้
เบอร์ไลน์ก็เบอร์นี้เหมือนกัน
เบอร์นี้ก็คือ add ไลน์กันได้
ใช่สามารถ add ไลน์กันได้เลยครับ
ค่ะ
ครับ
ร้านพี่หนึ่งนอกจากจะมีนกก็ยังมีกรงเสริมเข้ามาด้วย
อ่าใช่ครับมีพวกอุปกรณ์อาหารนกมีพร้อมทุกอย่างครับอยาก
ค่ะ ค่ะ หนอนนกก็มีเนาะ
หนอนนกมี
ค่ะ
กรงมีอาหารมี
ค่ะ อ่า
ครับ
อาหารนี่เป็นของนกกรงหัวจุก
ใช่ครับทั้งนกกรงหัวจุกแล้วก็นกปากขอ
ค่ะ
อ่าครับเรามีพวกอุปกรณ์คือครบเซตเกี่ยวกับนกกรงหัวจุกคือ
ค่ะ
ที่ร้านคือเน้นนกกรงหัวจุกไปถ้าเกี่ยวกับหัวจุกคือมีมีครบครับ
ค่ะ
อันนี้อะไรครับพี่
ค่ะ
ผ้าคลุม
ผ้าคลุมกรง
อ่าผ้าคลุมกรงอ่าเพื่อให้นกเขาสามารถที่จะนอนหลับได้อย่างเต็มที่อ่าครับ
อ๋อมีด้วยค่ะ อ๋อหมายถึงคุมเขาตอนไหนพี่หนึ่งกลางคืนกลางวัน
ก่อนนอน
อ๋อก่อนนอนก็คุมเหมือน
อ่าช่วงประมาณทุ่มหนึ่งเราก็สามารถที่จะคุมกรงได้เลยเพื่อให้เขาได้พักผ่อนอย่างเต็มที่
เหมือนไม่ให้มีอะไรมารบกวน
ใช่พอเช้ามาเราเปิดผ้าเนี่ยนกเขาจะมีความกระปรี้กระเปร่าเพราะเขานอนเต็มที่พักผ่อนเต็มที่
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ซื้อนกซื้อกรงซื้ออาหารครบเลยนะ
อ่าอุปกรณ์มีครบเลยใช่ครับ
ค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย